สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับเด้อมื้อนี้เฮาเดินทางมาที่ ปู่ย่าจำปานะครับ ที่โน้นหนองเมืองน้อยนะครับ ซึ่งหลายๆท่านนะครับให้เฮาตามให้นะครับ ซึ่งงวดที่แล้วนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ห้าศูนย์กับสองสามนะครับอยู่ที่ กระจกวิเศษนะครับ ที่เฮามาจุดธูปขอโชคแล้วก็ เฮาได้ไปส่องที่กระจกวิเศษ เป็นกระจกของแม่ย่าล่ะครับ อยู่ในศาลนะครับเฮาส่องเบิ่งแล้วล่ะ เราเขาก็ได้ตัวเลขเป็นห้าศูนย์แล้วก็ ส่องให้ เอฟ ซี เป็นช่องเบิ้งนะครับเพิ่นเห็นสองสามนะครับแล้วเพิ่นก็ได้โชคไปในงวดที่ผ่านมาครับ สองสามได้สี่หมื่นนะครับได้สี่หมื่นกว่าบาทนะครับงวดนี้เพิ่นให้มาตามให้อีกนะครับเขาก็มาตาม เดี๋ยวเขาเข้าไปเบิ้งกันเลยนะครับ ว่ามือนี้เขาสิส่องกระจก วิเศษของ ย่าจำปานะครับให้กับ เอฟ ซี เป็นช่องได้เบิ้งอีกเทื่อนึงนะครับแล้วก็เขาก็สิทำพิธี ขอโชคนำนะครับมื้อนี้เนาะไปเบิ่งกันเลยครับผม ครับเข้าไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่ามื้อนี้เฮาสิได้ตัวเลขตัวใดจังใดแน่นะครับนี่เด้อครับ เป็นโน้นอยู่กลางทุ่งกลาง กลางป่าเลยเนาะครับเนาะก็ท่านที่เคยติดตามรับชมอยู่ก็น่าที่จำได้นะครับ ศาลปู่ย่าจำปาแห่งนี้นะครับ แต่ก่อนนี้เพิ่นบ่มีศาลหรอกครับก็ย้อนเพิ่นได้โชคนะครับ ได้โชค ได้เป็นล้านนะครับ ผู้ที่เพิ่นถือ นะครับผู้ที่เพิ่นถือเพิ่นก็เลยซื้อ ศาลนะครับ แล้วก็ ผู้ที่ถือ หลายๆคนนะครับก็เอา ชุดเอาอีหยังมาถวายนะครับ ซึ่ง ศาล ปู่ย่าจำปาหม่องนี้นะครับเพิ่นให้โชคมาตลอดงวดที่แล้ว เฮาเดินทางมาเฮาก็ได้นะครับ โดยที่ว่าเฮา ได้เบิ่งจากกระจกนะครับ เบิ่งที่กระจก แล้วเฮาก็ได้ตัวเลขนะครับ ที่แอดมินได้บอกไปก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้านะครับแล้วก็มี เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ที่เพิ่นเบิ่งแล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นอยู่ในกระจกนะครับสองสามนะครับเพิ่นก็ได้โชคไปเพิ่นก็ได้โชคไป อ่า สี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ได้สี่หมื่นกว่าบาทก็จะได้ ลอตเตอรี่หรือว่าได้แบบจังใดเนาะครับ แต่ว่าเพิ่น ก็ได้โอนเงินมานะครับ โอนเงินมาให้ซื้อน้ำแดงนะครับ มาถวายให้กับ ปู่ย่าจำปาในงวดนี้นะครับ เพื่อที่เฮาสิมาขอโชคขอตัวเลข ในงวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่ อีกเทื่อนึงนะครับ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าให้ตามให้แน่ทางกับเขามายากนะครับพี่น้องที่จริงเฮามาแต่หลายมือแล้วฝนมันตกนะครับ ทางเขามาบ่ได้นะครับ ทางเขามาบ่ได้เฮาก็ ขี่มอไซค์มาครับมื้อนี้ขี่มอไซค์มา ตลอดนี้ก็ได้หรอกเนาะ กระถางถูกเปียกจักหน่อยเด้อพี่น้อง
จะได้ตกคนแล้วตกมองไอ้ทางบ่ดีก็แน่
กระถางถูกเปียกหน่อยจักหน่อยเพราะว่า ฝนตกนะครับ
สามตัวอีกนะครับ ส่วนมากเพิ่นจะมานะ เป็นไงฟักได้บ่ ไว้สัน เป็นไง
กระจกในงวดที่แล้วนะครับ ถูกทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดนี้ เขาสิเห็นตัวใดจังใดแล้วก็
ทีนี้นี่มีบ่นี่
เอฟซี เบิ้งน้ำนะครับมีครับกระจกครับมี
นี่ไหม
แล้วก็ให้
โอ้น้ำแดงตีนะ
เอฟ ซี แฟนช่องเบิ้งเอาเองน้ำนะครับเดี๋ยวเขาสิส่องให้เบิ้งนะครับกระจก
นี่เด้นะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยครับ เขาก็ที่ที่เขาซองซองนะครับ
กระจกอยู่ อยู่ด้านในผมนะครับกระจกอยู่ด้านในศาลนะครับเดี๋ยวเขาสิขออนุญาต
ครับ ในงวดที่ผ่านมาที่แอดซองเห็นนะครับสี่ห้าศูนย์
เพิ่นเอา
สี่ศูนย์ห้านะครับแล้วก็
ซูมซูมเข้าไปเอาเนาะครับเนาะ
หกหนึ่งหนึ่งหกครับในงวดที่ผ่านมาครับเห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม ในงวดที่ผ่านมาเห็นอยู่ตรงนี้
โอ้อยู่ไกลเนาะพี่น้องเนาะ
นะครับในงวดที่ผ่านมาแอดเห็นอยู่ตรงนี้นะครับ
กันเที่ยวออกมาเพิ่นที่อนุญาตบ่เนาะนี่เนาะ
ครับจะไปจับเด้อจับจับเด้อ
แม่นเนาะให้เบิ่งเที่ยวเนาะ ซูมซูมเบิ่งเอา บ่กล้าไปเอาของเพิ่นออกมาเนาะครับ พี่น้องเห็นเป็นตัวใดก็เบิ่งเด้อครับเด้อเอาซูมให้แล้วนะครับ
คือเห็นอยู่ในงวดที่ผ่านมานะครับเนาะ
โอ้ชัด ชัดดีอยู่ครับ
แอดเห็นอยู่นี่ครับสี่ศูนย์ห้า กับ หกหนึ่ง เก้าหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้
เห็นตัวใดก็พิจารณาเอาเด้อครับเด้อนี่เป็นกระจกนะครับกระจกอยู่ในศาลแม่ยาเนาะครับบ่กล้าไป จับของเพิ่นออกมาเนาะครับก็ให้เบิ่งเอานะครับตามสายตาที่เห็น ส่วนแอดมินเห็นที่แน่ๆแอดมินเห็นเลขสามเหรอครับ เลขสามนะครับตัวหนึ่ง มีเลขสามแท้ๆละตัวหนึ่งครับ เห็นคือแอดมินบ่เนาะ เห็นเป็นเลขสามตัวหนึ่ง
เห็นเลขสามบ่
ครับแล้วก็เลขห้า ที่แอดมินเห็นนี่นี่เลขสามกับเลขห้ากับเลขเจ็ดเดี๋ยวที่เอาอัน นี่สี่เพิ่นเบิ่งก่อน เดี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวเด้อ โอ้ยเนาะ กล้องก็ตั้งยาก
เบิ่งเลขเบิ่งเบอร์นะสามศูนย์ ไปส่องเบิ่งอีกที่นึงนะครับอยู่ที่กระจกวิเศษ
เลขสาม เลขห้าเลขเจ็ดเดี๋ยว นี่นี่พี่น้องเบิ่ง
นี่
ขออนุญาตสี่เด้อพี่น้อง ขออนุญาตปูงานเดี๋ยวละ นี่เด้อครับ อ๋อคือภาพเป็นท่าน
ตอนนี้บ่าวอีสานกำลังเล็งอยู่ครับที่กระจกพิเศษ
นี่ครับเลขสามครับ เลขสาม แล้วก็นี่เลขเจ็ดครับเลขเจ็ดจ้างชัดเลยนี่ นี่เด้อครับสามนี่สามอยู่นี่อยู่ปลายเนี่ยครับ นี่เจ็ดไต่กันลงมานี่ เนาะ อันนี้ตามตามแอดมินเห็นนะครับเด้อในเลขเจ็ดครับเห็นคือกันบอ นี่ครับ ส่วนตัวเทิงนี่แอดมินเห็นเป็นสามนะครับ ตัวนี้คือเลขห้า ตามสายตาเนาะอาจจะเห็นบ่คือกันนะครับก็สี่ให้เบิ่งตามที่แอดมินเห็นนะครับส่วนท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านช่องนะครับเห็นเป็นตัวใดก็ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อก็จังเขียวบังหันนะครับแอดมินกับว่าได้เห็นสองสามแต่ว่า ผู้เพิ่นเบิ่งน้ำนะครับเพิ่นเห็นสองสามเพิ่นก็มีโชคไปนะครับได้อยู่ สี่หมื่นกว่าอยู่นะครับเพิ่นก็ ฝากเงินมานะครับซื้อน้ำแดงมาถวายถวายแม่ย่าพ่อปู่อยู่ นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยเราก็พิจารณาเบิ่งนะครับ ว่าเป็นตัวเลขตัวใดแต่แอดมินเห็น มีเลขสามแล้วก็เลขเจ็ดชัดที่สุดนะครับ แล้วก็เลขห้า นะครับ อาจจะเห็นหลายหม่องหลายจุด แต่แอดมินเห็นอยู่จุดนี้นะครับ ก็เห็นสามตัวนะครับ มีสามมีห้ามีเจ็ดอ่ะให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ้งพิจารณาเองจักหน่อยนะครับ อ่ะถ้าแคปหน้าจอไว้เบิ้งได้ก็แคปไว้เบิ้งแล้วก็ เบิ้งนะครับ ตัวเลขบางนี้งวดที่แล้วแอดมินบอกห้าศูนย์นะครับแอดมิน ไอ้พ้องๆนะครับเพิ่นว่าเพิ่นเห็นห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ เอฟ ซี นะครับ เบลล่า channel บ่ ที่เพิ่นเห็นสองสามนะครับ ทีมงานทางอุดรนะครับเพิ่นเบิ้งแล้วเพิ่นเห็นสองสามเพิ่นก็ เอาไป เสี่ยงโชคนะครับเพิ่นก็ได้ สี่หมื่นกว่าบาทนะครับสี่หมื่นกว่าบาท เบลล่า channel บ่ซื้อช่องเพิ่นแม่นบ่
จักเลยล่ะ
จักแม่นบ่แม่นเพิ่นมีช่องอยู่หรอกครับก็ติดติดต่อกันอยู่นะครับ เอาให้พี่น้องเบิ่งนะครับแล้วตัวเลข ส่องให้เบิ่ง ก็แคปไปเบิ่งก็ได้นะครับ เอาเอาละ อ่ะครับทีนี้เขา จะมา ให้เบิ่งตามที่แอดมินเห็นนะครับ
ในกระจกครับเห็นเป็นห้าหก
ตัวเลขที่ในกระจกของแม่ยานะครับ
เจ็ดหนึ่ง
อ่ากระจกนี่สิมีแต่ศาลของแม่ยาเท่านั้นนะครับศาลปู่สิบ่มีกระจกนะครับ
มูตาเลขทูบนะครับผม เลขทูบนะครับ
อ่า ที่แอดมินเห็นนะครับเด้ออ่า
หนึ่ง สาม
อาจจะเห็นบ่คือแอดมินก็ได้นะครับ แต่แอดมินเห็นนี่มีเลข เจ็ด
หนึ่งสามตัวที่สามเห็นไหม
กับห้ากับสามนะครับ ส่วน จับคู่ให้นะครับแอดมินขออนุญาตขออนุญาตนะครับ จับคู่ให้นะครับ เป็นจับคู่ได้นะครับ ได้เจ็ดห้า เจ็ดสามแล้วก็ห้าสามแค่นั้นนะครับสำหรับเลขกระจกแม่ยาในงวดวันที่หนึ่ง
ไว้สัน
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ
เจ้าซองที่แรกเจ้าซอง
ครับพี่น้องตัวเลขก็
จุดได้กับหนึ่งสามแปดนะครับผมโอ้ครับพี่น้อง
น่าจะได้เบิ้งครบทุกหม่องทุกที่แล้วนะครับ ที่เขาเคยได้ตัวเลขก็ได้เบิ้งครบแล้วนะครับ
ได้โชค ได้โชคแล้วได้โชคแล้วนะครับ
ครับถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อยนำไปนะครับถ้าบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใส่วิจารณญาณในการรับ
ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี่นะครับผม มีคนเห็นนะครับตัวเลขในกระจกตัดตรงกับเลขธูป
ชมทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลาง ตัวเลขต่างๆ ที่เห็นก็เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับก็มักถ้าชอบค่อยนำไป ตัวเลขที่ถือสิผิดบ่ว่ากันนะครับ ครับก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนานะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณทุกการ
วันพรุ่งนี้
รับชมนะครับก็
ครับผมเดี๋ยวแอดจะจับนะครับภาพมุมกว้างๆ
ขอบคุณทุก ท่านนะครับที่เขามาติดตามรับชมท่านที่เขามาติดตามรับชมไหมนะครับ
ท่าน ชมอีก
ยังไม่ทันได้กดติดตามนะครับถ้ามักถ้าชอบเบิ้งคลิปแล้วนะครับ
ซึ่งตรงนี้นะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในด้วยครับเด้อแล้วก็
ประวัตินะครับผมประวัติความเป็นไปเป็นมานะครับ ตรงนี้
อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ปกตินะครับผม
เพื่อที่สิบ่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับ
บางคนก็บ่ฮู้นะครับว่า ปู่แม่ย่า
สำหรับมื้อนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ
อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากผ่านมาหลายสิบปีหรือว่าเป็นร้อยปีนะครับ
ขอให้ทุกท่านโชคดีไว้พ้อกันใหม่ ในคลิปหน้านะครับ
เพิ่น
สวัสดีครับ
สังเกตนะครับว่าไฟ